สวัสดีท่านผู้ชม <laughs> ขอบคุณที่เบิ่งให้เด้อเบิ่งรอยไม่หลายก็ขอบคุณมื้อนี้เว้าเลี้ยงน่ะเว้าเลี้ยงแม่เฒ่าจังไรแม่เฒ่าสมัยซุมื้อนี่บ่ไม่เอากี่ใส่ซุมื้อเขาบ่จังไรดอกแม่เฒ่าซุมื้อนี่ <laughs> บ่หากินมันหลาย <laughs> สมัยกี้มันแคบอยู่ <laughs> แม่เฒ่าจังไรเลยพ่อใหญ่มันง่ายคันเฒ่าไว้ดอกแม่เฒ่าก็ได้สี่สิบปีปลายเออนี่ห้าสิบนี่ละกำลังมันๆนี่ละ <laughs> โอ้ได้ลูกเขยลูกเขยเป็นจังไดล่ะ ขยันลูกเขยเป็นคนขยันตัวตื่นขึ้นมาแม่เฒ่าหนึ่งเขาเป้าไฟเพิ่นไว้ลูกสาวยากเด้ข้าลูกน้อยเพิ่นบ่เป็นคนมักเอาหลานมาไดหนึ่งให้ให้ให้ลูกสาวอยู่เฮียนเอาลูกเพิ่นก็ไปหน้าครับลูกเขยผู้พ่อเนี่ยผู้พ่อทางกรุงเทพสมัยกี้ทางกรุงเทพเด้สมัยกี้ค่าแรง <laughs> มื้อละสิบบาท <laughs> เมื่อก่อนนี่พอยามดำหน้าขึ้นมาหางเทียคนก็บ่ขึ้นมาหาเงินหาทองเออสมัยกี้ได้เดือนละร้อยสองร้อยก็บานหรูแล้วที่สมัยกี้ว่าเนาะสมัยพ่อใหญ่เป็นบ้าวน้อยๆก็ทำงานกรุงเทพก็เดือนละมื้อสิบเอ็ดบาทมื้อสิบบาทตอนแบกไม้รถสิบล้อนึงแบกผู้เดียวก็ได้สิบบาทหมู่พ่อใหญ่ไปเออไปหน้ากับลูกเขยตื่นสมาหนึ่งเขาแล้วเศร้าเด้หนึ่งเขาแล้วลูกเขยไปแทนหน้าหุดจี้เขาแล้วก็ใส่มือให้ลูกเขยไปเอาตีดว่าซั่นจี้เขาก็ป้ามือไปตีดมันก็แต่เวลาก็หาพ่อเขาบ่ล่ะไปหน้าบ่ล่ะไปส่งเขาลูกเขยลูกสาวมีลูกน้อยเพิ่นก็บ่เอาหรอกเพิ่นขี้คร้านเมื่อกี้ลูกกินนมเนาะอายุไปหน้าลูกเขยสองคน <laughs> ลูกเขยไถหน้าแม่เฒ่าก็เอิ้นแม่เทศไปกินข้าวเทศเขยขึ้นมาเทศเอาว่าหาว่าเขาลุงเถียงสองคนนั่นละมานั่งใกล้ลูกเขยดอกว่าไปส่งอยู่นั่งอยู่ไกลลูกเขยนั่งกินข้าวอยู่เทิงเถียงไอ้ลาที่กินโลดแม่ปั้นกินแล้วลูกเขยแทงหูขึ้นมาครับปั้นกินข้าวไปเฒ่าวันนั่งอยู่ลูกเขยไว้ไว้ข้างไปเห็นอืมแม่เฒ่านั่งในกี่สมัยกี่มันนุ่งผ้าในเนาะนั่งกินสินสีแล้วแต่ย่านลงไปเลี้ยวไปเขาไปเลยแม่มึงหาข้าวญี่ปุ่นหรือมึงก็ได้เลยลูกเคยเห็นเห็นพ่อที่แดกที่ได้นี่ละก็เบิ่งกินข้าวไปก็เบิ่งไปเที่ยวไปกินข้าวง่ายข้าวสวยคือกันกินสวยแล้วแค่คือกันแล้วนั่งอยู่ลูกเคยมึงแปลงมาบัดนี้เอาออกหลายกว่าเก่าบัดนี้ลูกเคยเบิ่งไปว่าเห็นอุ้ยแม่คือว่ากินข้าวนำกันบางทีกินโลดว่าซั่นกินนำกันแมงแซ่บบางทีมากินนำกันแซ่บบางทีแม่ลูกผู้แม่ก็บัดนี้ลุกแข้งดึง <laughs> เห็นหลายบาดลูกเคย หน้ามืดเด้อลูกเขย นั่งกินข้าวนำกัน อันนั่งเข้าเดี๋ยวแม่เฒ่าก็เปิดเกมเด้แม่เฒ่าที่ นั่งคิดพ้อแต่อันตะกี้แต่พออีน้อยหายจังซี่ล่ะไปหน้าเขาสองคนจังซี่ล่ะบอกกับแอมแอมจังซี่ล่ะเออ อัน อันอีอันนางบ่มากะแม่กินนำกันจังซี่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะบ่เป็นดอกแม่ว่าซั่นลูกเขยว่า อัน คือพระอาทิตย์ว่าติ คืออยู่แม่ว่าติลูกเขยบ่แห้งแล้วคือหยังแล้วติคือซุแนวว่าติว่า คือคุณแนวจังใดว่าซั่น เอ้า ลูกเห็นอยู่เด้อมึงหันว่าติลูกเขยก็จังไรกันเด้เห็นเด้อมึงหันว่าติเด้อมึงแล้วคือกันแล้วกับแม่อีน้อยว่าติ ใจกลัวอีแม่น้อยอีกซ้ำว่าซั่นลูกเขยว่าแม่นติทิศว่าซั่นลูกเห็นอยู่ติเห็นอยู่ว่าซั่นอย่าเว้าคนฟังเด้อติ บ่เว้าดอกว่าติ เห็นแล้วมันคิดบ่ละทิศว่าติผู้แม่ว่า โอ้ยคิดแต่คิดแต่ผู้เฒ่าอยู่แล้ว คิดแต่หลายมื้อแล้วแต่แม่แต่แม่นกี้เขากี้กินคู่มื้อพุ่นล่ะคิดมาแต่พุ่นล่ะว่าติ ห่วย อีหลีติทิศอีหลีซั่นอีหลีซั่นก็ มาฟ้าวกินฟ้าวอิ่มแม่พาไปนี่ติ เขาอีแล้วมาขอก็ดูเคยเขาดอนหน้า เขาดอนกินหน้าฮอดเปียนเนาะมีดอนเขาหน้า เขาไม่ดอน เอ้ย เขาไม่ดอนแท้ไปแม่มามามาแต่ ยางกลไปไปเขาดอนผู้เมีย นอนโลกลูกเคย สั้นเลยโว้ย จังยังไปให้ดอนคนเห็นบ่เห็นบ่เกี่ยวแล้ววะ ลูกเคยก็บ่แห้งแล้วอดมาหลายมื้อแล้ว เมียก็ บ่ได้มานำเนาะ ใส่นั่นเอ้ยฟังไปเท่า เอ้ยฟังอิน ทีมาพูดมาพ่อเอ้ยแม่กระโดดแล้วพอสูบ่อยู่พอสูไปกรุงเทพโดนแม่สิตายแล้วแม่ มีทางเอาซอยแม่เอาซอยเอาคักเอาคักนี่เอาให้สมใจทิศโลดตัวตัว ตั้งแต่เอาเจ้าของอย่างสมใจอ่ะ เขาแล้วบ่ปานใดลูกเคยเขามีซุมื้อแต่เจ้าของที่บ่ได้กินโดนเอาให้สมใจทิศโลดตัวนี้ มื้อใดก็มื้อนั้น อันไปหน้ากินข้าวง่ายก็ดอนเดียวละ พ่อใหญ่อะที่ไปที่เป็นหน้าใกล้กันซ้อมอยู่เด้เห็นหน้าหุดหน้าดอนกา มันเข้าเขาง่ายแล้วก็ไก่เขาดอนโดดมือกระไดมันหน้าใกล้กันแล้วก็ซ้อมเนี่ยเออมันผสมหน้าอยู่ใกล้กันแล้วเขาก้อนแล้วมือนี่เป็นนั่งเบิ่งเตือบก้มไขว้ค่อยมา เพิ่นมีปูพร้อมเด้สาดนี่ปูปูเตรียมอาวุธพร้อมเพิ่นคนเนี้ยคือเป็นรีสอร์ทเพิ่นนั่นล่ะ สมัยซุมื้อนี่ เห็นแต่แม่เฒ่ากำลังขึ้นนำลูกเขยอยู่ เว้ย ปาดอีนายเนี่ยโพดโพดอีประสูติแล้วว่า ขึ้นลำลูกเขยบับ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  ประสูติก็อดบ่ไหวคือกันเดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งมาก็ได้ผู้เฒ่ากี่คึกเด้เบิ่งคู่มือนี่เด้ เดี๋ยวไปมากำลังเด้า กำลังยองจะไปว่า ข้างโอ้ยถึงหอดอัน พ่อใหญ่จอบอยู่ภูมิมันป้อนอดบ่ได้โดข้อเขาเบิ่งบาดนี้ อยากเห็นคัก ผู้แม่เฒ่ากำลังเด้าโอ้ยกำลังถึงห้องถึงโคอยู่โอ้ยนายพ่อกับ นางพ่ออีพโซนบานหน้าไกลกัน อ้าวเห็นเลยท่านอ้าวปากข้างเลยบัดนี้เลขเลยบ่เศร้าเลขอยู่แล้วเลยบัด เลขแล้วไปทิศทิศทิศแม่ แม่ไปก่อนเด้อบ่แล้ว ลุกขึ้นได้ตุ่มจีนสิเลียนออกดอน ลูกเคยไปแล้วคนเซย มัน พ่อโดนเตือบเพิ่นไม้ไม้ไม้แบบเถียงหน้าเด้เพิ่นอยากปิดปากอีประโสน พ่อใหญ่เจ้าเห็นแล้วเจ้าอย่าปากเด้อ อย่าปากไปปากมาเด้อ เอาไปเอาก็ลูกเคยมาดิว้ย บ่มีรางวัลมันก็สิบอกอยู่แล้วเห็นแนวนี้อดได้ติมาประสวนมาเว้าให้เมาประสวนก็แง่ว หาแนวปิดอันนี้พ่อใหญ่ปิดคือกันนั่นล่ะ <laughs> เนี่ย แนวปิดปากคือกันนั่นล่ะพ่อใหญ่ว่า ป้ากะสัน ป้ากะสันให้รางวัลค่าปิดปาก เขาดอนบ่เก่าละได้ไกลกันเนาะ ถือกฤทธิ์ที่บ่โซนบาดนี้เบ้ยเขาว่า วานปลาเพิ่งเสียงเสียงห้อง <laughs> ฤทธิ์ปุ้ยบ่โซนดึกเอาวานปลาที่เพิ่ง โอ้ย แห่งเฒ่าแห่งคักเนาะเอาติ อีอันอีพออีน้อยก็ว่ามันคักแล้วบางทีก็ว่ามันคัก อีพ่อใหญ่ก็แฮงคักกว่าอีกอีพ่อใหญ่ ดอนนี่เป็นของเจ้าเด้อ <laughs> ดอนนี่เป็นของเจ้าเด้อ นั่นมาอีบ่โซนนี่เที่ยวเข้าดอนซุมื้อกับบางทิศ ส่วนสิเลี้ยวหน้าโอ้ยสิสองคนค้ำผู้เดียว <laughs> โพดว่าโพดเนี่ยคนเนาะ ลูกเขยกับพ่อลูกเขย พ่อโซนกับพ่อไปโซนหน้าเรากัน โอ้ยพ่อโพดพ่อโพดเนี่ย โอ้เก่งไงเนาะโอ้ยสอนเด้ มันก็ให้ถอยแกพ่อมันงานโอ้ยนี่คัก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 